สวัสดีครับวันนี้เรามาจะอะไรทดสอบเสียงที่ น้องชยางเป็นคนตั้งนะผมไม่ได้ตั้งนะตอนแรกเพี้ยนมากเลย อันนี้คือ มันเกี่ยวกับในเรื่องของ วิชาเทียบเสียงเนาะเราก็เทียบกัน กรมศิลปากรนะครับ ตามสภาพเพราะระนาดเก่าแล้วผืนระนาดเก่า เสียงก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้ฟังดูเพลงอะไรดี นี่ก็